สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการขนมสี สีแดงปะทะสีส้ม ส้มระแวง
แดงหลอนนะ
เรามาเริ่มกันเลยที่เยลลี่วิตามิน หืมได้กลิ่นช้างจากสุรินทร์เลย
เฮ้ยมันจะเป็นกลิ่นช้างไปได้ไงใบหยกเขาน่าจะเอารูปมาเฉยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูนี่นะ อืมมันจะเป็นเยลลี่รสส้มนะคะแต่ว่ากลิ่นอะเป็นช้าง
แล้วกลิ่นช้างอะมันเป็นยังไงอะ
อืมส้มมาก
ช้างจริงด้วยมีงวงด้วย
เป็นไงปิ่นมุกรสส้มกลิ่นช้าง
เฮ้ยใบหยกเธออย่ามาเพ้อเจ้อเลยนะถ้าฉันกินเจ้าถุงเนี้ยจะไม่เป็นพี่นกยูงหรือไงอ่ะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นรูปนกยูง
เธอไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอเธอก็ลองกินดูสิ
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยปิ่นมุกเป็นพี่นกยูงจริงๆด้วยอ่ะ
จริงๆด้วยอ่ะใบหยก
ปิ่นมุก
เฮ้ยสุดๆไปเลยอ่ะนี่แหละสีแห่งความหลอน
งั้นมากินพร้อมกัน
ได้
ช้อน
ต่อไป
น้ำดื่มจากญี่ปุ่นลามูเนะปิ่นมุกแล้วลามูเนะมันแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่างั้นฉันก็จะให้ความรู้กับเธอแล้วกันนะใบหยกเห็นเธอไม่ค่อยมีความรู้
แล้วพวกคุณด้วย
น้ำดื่มลามูเนะเป็นน้ำดื่มโซดาที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ฮิตมากในฤดูร้อนประเทศญี่ปุ่น
อร่อยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
เลือดลมไหลเวียนดีใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ไว้โฆษณาทำไมเขาไม่ได้จ่ายเงินเรารีวิวเฉยๆก็พอแล้ว
โอเคพี่นกยูง
เรามากินกันเลย
อ่ะอันนี้หลอดปิ่นมุก
ขอบใจนะใบหยก
กินพร้อมกันนะ
ช้อน
มันซ่ามาก อ้าวพูดไม่ตรงกันเหรอปิ่นมุกเราเป็นฝาแฝดกันนะเธอต้องพูดว่ามันซ่ามาก
เฮ้ยก็ได้ก็ได้
มันซ่ามาก
ถ้ากินหมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ปิ่นมุกจำได้ไหมที่เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะ
เอ้ยจำได้สิ อยากไปดูลิงอีกรอบยังเลยเนาะ ลิงจักจักรักจริงๆ
เออใช่ใช่รักจริงๆรักคนเดียวจริงๆอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยก่อนไปมีอะไรจะฝากไหม Pinmook
อยากฝากเรื่องปิ่นหยกแฟมิลี่ด้วย เราลงคลิป short แล้วนะจ๊ะน้องๆ ฝากด้วย บ๊ายบา
บายบาย
ย ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง short ของพวกเราด้วยนะคะ
ตรงนี้เลย